บรรยากาศยามแลงเด้อทุกคน สาวครูเพิ่นยังเอื้อลองไลฟ์สดเบิ่ง
ผมฟูฟู <laughs> ผมไม่รู้อ่อน
นี่ ของขวัญ ดมไหมไหม อ้าวอ้าว โอ้ให้แม่ดมให้แม่ดม
มามา
ให้แม่ให้แม่ให้แม่นี่นี่พี่พี่ มาให้พอมาให้พอมา มาดมพอดมมา อ่าอ่า
อ้าวมิจิลีเถอะวะ
เอ อ นี่ตอนนี้เราอยู่ บ้านใหม่ยังบ่แล้วเถื่อ บ้านใหม่ก็สิกลายเป็นบ้านห้างแล้วติบหมดเนื่องจากว่า บ่ได้มา ตัดหญ้า ช่วงนี้ในช่างเพิ่นกำลังเร่งมือ กะว่าอีกประมาณสองเดือนแล้วก็ให้มันแล้วอะนะแล้วแบบพออยู่ได้นะที่แล้วแบบสมบูรณ์แบบนี่น่าจะโดนอยู่
ทีม
ดมอ่ะแม่ดมแม่ลูกแม่ อายา
มาแม่แม่ดมแม่ดมแม่ดม
แม่ให้แม่ให้แม่ให้แม่
ให้แม่ดม มา
<laughs> เอาให้พอชนะ โย ทักทายสบายดีแปดคนเด้อ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงเนาะ ได้ยินเสียงในซังเพิ่นตัดกะโหลอยู่เพิ่นกำลังแปลงห้องน้ำแล้วห้องน้ำอยู่อันอันนั้นแหละก็แบบว่าฉุกเฉินอะนะเวลาเขา บ่มีห้องน้ำนี่เวลาเขาอันเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนน่ะก็มันบ่สะดวกเนาะได้แล่นไปป่ามันบ่สะดวก แล้วก็เร่งเฮ็ดห้องน้ำก่อน
ดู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 
แล้วก็กับยังอันกะโหล กะโหลกับอันเพดานยังบ่แล้วเพดานมันยังห้องโถงเนาะ ห้องนอนนี่แล้วหมดแล้ว
โย
ทักทายสบายดีสิบเจ็ดคนเด้อ
สบายดีไหม พุ่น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  อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายล
อ๋อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายยี่นะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>
โอ้ย
สบายดีสิบหกคนเด้อ
เฮ้ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี จากจังหวัดเพชรเพชรบุรี สวัสดีเด้อสบายดีทุกคนเนาะ สบายดีน้องขวัญเนี่ย
นั่งขวา
ป้าป้าลุงลุงสบายดีเนี่ย
พุ่นพุ่นพุ่นเบิ้งกล่องเบิ้งกล่อง
สวัสดีสาวครูและขาน้อย สวัสดีครับ นานๆที่จะได้มา นี่บรรยากาศยามแลงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะทุกคนเด้อบูฮู้ว่าสัญญาณได้บ่ เห็นบ่โอ้ท้องฟ้าสวยงาม นี่คือ นี่ ตัวเฮากอ กำแพง กำแพงหิน
อยู่บ้านเฮาอยู่อยู่เฮือนเฮาคือสงบสุด
อยู่พี่นี่สงบแล้วก็อากาศดีตลอดเนาะ ตอนนี้สายไฟมันยังเดินเรียบร้อยแล้วอันนี้เดินเองเด้ แต่ว่ายังบ่ได้ติดสวิตช์มีหยังเนาะ ตู้ควบคุมไฟยังบ่ได้ติดเทื่อ
ไงวะ ก่อนนะ
สวัสดี เอฟ ซี จากเมืองนานครับ สบายดีเจ้า
สบายดีเด้อ
เซฟจากไต้หวัน ครับน้องนะน้องรัก สบายดีทุกคนเด้อ
เอาเบิ้งเบิ้งกรอบเบิ้งกรอบ
อากาศน่าเดินเข้าป่า โอ้ช่วงนี้มือบ่ฝนเนาะโชคดีมือบ่ฝนส่วนหลายมันฝนเนาะลำบาก <laughs> ลำบากเด้อของขวัญลองดมดอกไม้ให้ป้าๆลุงๆเบิ่งเบิ่งดมเบิ่ง <laughs>
ของขวัญเริ่มหูความแล้ว
อ่าบ้านสวนใครดูแลตอนนี้ โอ้ มีพี่ๆน้องๆหลายคนเขาไปเฮ็ดสวนอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าปีนี้เราปลูกยางพาราแล้วก็มีพี่สาวเขาไปเฮ็ดสวนอยู่หั่นแล้วก็
ต้องไปทุกมื้อ
อืมต้องไปทุกมื้อแล้วก็
เลี้ยงหมูเลย
เลี้ยงหมูเด้ อากี้น้อยเลี้ยงหมูไว้หั่นต้องได้ไปทุกมื้อทุกมื้อ มีคนดูแลอยู่เนาะ เฮาก็นานๆที่ไปเทื่อนึง อาคาน้อยอยู่แขวงไหนครับบ่อแก้วบ่อแก้วครับบ่อแก้ว ติดกับ เชียงราย อยู่ตรงกันข้ามกับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเลยแต่ว่าบ้านเฮาออกจากอำเภอเชียงของมานี่ประมาณ สองร้อยกว่าเนาะ เสาคูยังไปกลับอยู่นี่
ไปกลับจนลูก
เสาคูกับน้องของขวัญไปกลับอยู่
เออ
น้องขวัญ
ไปกลับได้แต่ว่าเด็กหน่อยมันบ่ไหว
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้บ่บ่ค่อยสบายหลังจากกลับ กลับโรงหมอ
สบายดีอาคาเสาคูน้องของขวัญ ทันหนาวยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หนาวแล้วอืม
ใกล้แล้วเริ่มรู้สึกหนาวแล้ว
เริ่มรู้สึกหนาวแล้วตอนนี้ นี่หมู่บ้านเนาะ เบิ้งไปทางพี่จะเป็นหมู่บ้านเห็นบ่ท้องฟ้าสวย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะพี่น้องเด้อ นี่บ้านเฮาอยู่พูน บ่แน่ใจว่าสัญญาณดีบ่
ฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้ภาษาจีนนี่เขาอ่านจังไดวะชื่ออันนี้นะ ไอ้ครู
ฮะ
ภาษาจีนอันนี้อ่านจังได
ภาษาจีน
ชื่อซองอันนี้นะนี่
ว้าอ่านจะได้ว่าบ่แม่นตัวง่ายนี่ <laughs>
นี่ เราติดตามเธอสองคน ยังไม่แต่งงานเลยตอนนั้น ตอนนี้มีลูกแล้ว ใช่ใช่ โอ้ความทรงจำกลับมาเลย สมัย ผ่านขี้ต้มขี้ฝุ่นเนาะลุยไปหาเสาคู เวลาผ่านไปไวอีหลี พิชาบรรยากาศดีมากๆ อยากไปเที่ยวไปนอนป่า ไปนอนไปนอนบ้านอาคาน้อยได้ไหม ได้เลยได้เลยเนาะมีโอกาสมาเด้อยินดีต้อนรับ หึ อันใด
ตัวปัดตัวเลย
นี่บรรยากาศหมู่บ้านของสิไทยทุกคนได้เบิ่งกัน เบิ่งไหมอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเด้อน่าอยู่แฮง
น่าอยู่แฮงเด้
ชมวิว
สวนทราย
ชมวิวเด้อสวนซา แล้วก็ บ้านยังบ่บ่ได้ไกลจากตัวอำเภอเท่าใดเนาะประมาณ สองถึงสาม กิโลนี่แหละ
สองกิโล
สองกิโลนี่แหละใกล้ๆหนึ่งแต่ว่า เส้นทางบ่ดี เนาะพุ่นแหละ
เส้นทางบ่ อันตรายมาก
อืม สบายดีอาคาสาวครูสบายดีเด้อสาวลาวซำเหนือ เอาบ่แม่นอันนั้นตุ๊กตาบ่อ่า
ตาตี
<laughs> ตุ๊กตาหายเลย
ไอ้ยะไอ้ยะติ้ว
เน็ตดีภาพชัดขอบคุณเด้อ
ติ้วติ้วติ้ว
สบายดีตุ๊กตานี่ได้ได้ของขวัญแล้วเด้
ตัวนั้นของขวัญได้
ฮีบเด้ฮีบเด้
ได้สามเดือนแล้วก็ไป
ตอนไปหาตอนไปหาตุ๊กตา
นั่นแหละได้สามเดือนแล้วตอนนั้น
น้องของขวัญยังสามเดือนอยู่ในท้อง ตัวนี้ออกมาแล้ว ของขวัญนี่ทักทายทักทาย บ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบายอาลาลาลาไหม <laughs>
ตีกัน
เออ
เอ้ย บ่ดี
ผมอยู่ดูอยู่ทางจังหวัดหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูทางโซนอีสานตัว ถ้าว่าโซนอีสานเนี่ยมาทางอันข้ามมาทางอุดรเนาะมาทางอันหนองคายพี่ มาทำมาลาวเนาะสบายดีอยู่ สบายดีอยู่เด้อ มันสบายอยู่เด้อมันคันมาข้ามมาทางอันนั้นนะ
มาทางอันหนองหนองคายมันมาทางเวียงแล้วก็ขี่รถไฟมามาฮอดน้ำทาแล้วก็ขี่รถคิวมาต่อเลย
อืม อืม แต่หนองบัวลำพูข้ามมาหนองคายแล้วก็ มาต่ออยู่เวียงจันทน์แล้วก็ขี่รถไฟขึ้นมาได้สบายเลยเด้มื้อเดียวก็ฮอดเนาะ
โอ๊ย
มาฮอดน้ำทาแล้วก็ต่อสองมื้อฮอดบ้านเรา
ยำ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 
ตุ๊กตาบ่แม่นไปลักมีแล้วบ่ อู่เพิ่นก็มีได
<laughs>
ยังได้เจ้าได้ฮิบได้ฮิบได้ สาวลาวซำเหนือฮิบเด้อ <laughs> น้องของขวัญนี่ เบิ่งแม่ น้องของขวัญ
เป็นจั่งใดก็ทางหัวพันท่วม
หัวพันน้ำท่วมตุ๊กตาเป็นจั่งใดบ้านบ่ท่วมติบ่
น้ำท่วม เห็นท่วมเด้
ท่วมหวา
ดินเจือนบ่
เรือนตุ๊กตาบ่ได้บ่เป็นหยังเต้ กัปตัน บรรดาแม่นหยังเกาะบรรดาตั้งว่ะสวัสดีครับผมสวัสดีเด้อสบายดี
มาขอมาขออยู่หน้าเรือนของเรา
บรรยากาศยามแลงเด้อทุกคนเด้อ เฮามาเบิ่งในสังเพิ่นเฮ็ดบ้านเนาะบ่แล้วจักเทื่อ ใกล้ๆแล้วอีกสองเดือน
เป็นน้ำเงิน
เป็นน้ำเงินเป็นน้ำทอง เงินเฮาบ่พร้อม ค่อยๆเฮ็ดไป หลายๆอย่าง
อย่างคือขึ้นราคาหมด
โอ้พระอาทิตย์ตกดินกำลังงามเบิ่งแม่ วิว
เอ้ย กินละตี้ เอ๊ะเบิ้ง เอ๊ะเอ๊ะ
บ่กินเด้อมันแค้นคอเด้อลูกไอ้ยา
เอ อ
ไวขนาด
ไวสุด
<laughs> โอ้หัวฟูเลยสักครู่ <laughs> หัวฟู
ผมไม่รู้อ่อน
<laughs> น้องขวัญ
บินไปหมด
น้องขวัญเอ้ย
บ๊ายบายลูก
โอ้ยท้องท้องเห็นท้อง
เพิ่นกำลังกลับจาก
นี่ไปไฮ่ไปสวนกลับมา น้ำเกือบฮอดเรือนวะนี่
โล
หลายบ่อนก็ท่วมเนาะดีแล้วดีแล้วบ่ฮอดเรือนน่ะ
ความได้ได้เนาะอันนั้นจำเนื้อสูงอยู่บนสูงมันน่ะ
อืม สบายดี น้องสาวคู่ติดตามตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน ตอนนี้มีน้องของขวัญแล้ว
อืม สบายดีเด้อ อืม
ยังบ่หายเนาะไปไปหาหมออยู่ไทยแต่ว่ายังบ่หายดีเทื่อ เวลามีแดดออกมานะเวลาร้อนเนาะมันจะมีตุ่ม เบิ่งอยู่กรุงเทพครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ไทยผู้ใดยังโสดเนาะอย่าเข้าไปจีบสาวลาวซำเหนือให้เด้อเด้อ <laughs> เพิ่นบอกว่าโสด สาวซำเหนือ น้องสาวน้องสาว หมู่ของอันอูหลองซานอูหลองซานตอนนี้ก็มีลูกอ่อนละ บ่กล้าเห็นนะเพราะว่าเขาตัดผม <laughs> ทรงทรงหยังก็สักครู่บอกว่า <laughs> ออก
ส่งอัน
ออกคุกมา
<laughs> ส่งอันอิหยังเกาะ
<laughs>
<laughs> คนจีน
อืม เอ๊นานๆที่เรามาได้ว่าอัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้เบิ่งกัน
เอาดินบล็อกให้มาตัก
มันบ่คือเก่าแล้ว พอสร้างครอบครัวไป
มาลีดินตีว่าตังแน่ไรเหรอ
พออันสร้างครอบครัวไปหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปเนาะอย่างที่ฮู้นั่นแหละ เฮาสิไปใต้ไปเหนือแบบว่าคือเมื่อก่อนบ่ได้แล้ว ภาระภาระ มีภาระ
เอาไว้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 
<laughs> น้องขวัญมานี่น้องขวัญ
ไปไปหาพ่อไป
โอ้โอ้ยเห็นท้องเห็นท้อง
โย
น้องขวัญเด้อเออ อ่า อ่า <laughs> อ่า
มันแห้ง
อ่า
อย่าให้ดมไก่
เออ
ติ้ว จ๊ะเอ
เมื่อก่อนเคยดูคลิปปลูกข้าวบนภูเขา
๋ เดี๋ยวนี้ก็ปลูกอยู่ค่ะ
ไปไทยดูบ้างเดี๋ยวนี้ก็ปลูกอยู่เด้อแต่ว่าเราบ่ได้ปลูกเนาะพี่สาวก็ปลูกอยู่ บ่ได้ไปสวนเลยนะช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็
หาคู่ให้น้องมิโตะด้วยครับ มิโตะเลือกหลาย
<laughs> มีโตมีเต้บ่เปิดตัว สบายดีเสาคู่อาคาน้อยนครสบายดีเด้อ สบายดีทุกคน แน่มิดมิดลูก นี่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 
น้ำท่วมไหมครับ
อยู่พี่บ่ท่วมเนาะอยู่พี่โชคดีไปเพราะว่าอยู่เขตเฮามันอยู่ภูเขาอยู่สูงแล้วก็ได้ย่านได้ดินเจือนเนี่ยแต่ว่าอยู่พี่มันบ่เจือนเนาะอยู่พี่มันเฮาตั้งอยู่แบบว่ากลางภูเลยนะเนาะ
อืม
ดินเขตเฮามันบ่บ่เจือนง่ายๆหรอกบ่เป็นหยังเนาะเรื่องภัยธรรมชาติอยู่พี่โอเคอยู่ได้ย่านได้ลมซื่อๆมิดแม่ของขวัญ
มีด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 
นี่ฮะฮะฮะดมดมดมดอกไม้ดอกไม้ไปเก็บดอกไม้ไหมเก็บดอกไม้ไปบ่
อ้าว นี่ ให้ไปไหมไปไหมไปน้ำพอไป
เอาเอาเอาให้ไม่ไลฟ์สดเอาไปไปไป
ชอบดูทุกครั้งเลย ออกบ่อยนะ
มากินมาทางนี้กินมาทางนี้น้องไป
นะคะ
ไอ้ยาไอ้ยาเอาไปเก็บดอกไม้กันไปเที่ยวกันบ่
ชอบ ดูน้องของขวัญ เริ่มพูดแล้วน่ารัก
จะไปก็รีบไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่จะเข้าไปกินตับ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 
ว่าสิถ่ายเรื่อยๆแหละ แต่ก็บ่ค่อยได้ถ่าย <laughs> มีแบบว่า มีลูกน้อยแล้วก็บ่คือเก่านะทุกคน กว่า กว่าสิถ่ายคลิปคลิปหนึ่งได้นะ ต้องใช้เวลาสองสามมื้อจึงแล้ว <laughs> เดือนสิบสอง
ไม้ของเธอ
เขาสิไป
ดมดมดม
พงศาลี
ดมเอ้ยไปกิน
มีเที่ยวแนะนำบ่ อ๋อ พงสาลีหวะ พงสาลีก็มีบ่อนเที่ยวหลายเดะ ภูฟ้าบ่ หนองแควบ่
น้องเคียวพี่เสน้องเคียว
โอ้ดีอยู่เดะ
น้องเคียวอยู่พงศรีอยู่บ่
มีโอ
นี่มา
มี
นี่
อยู่พงสาลีก็อากาศดี หนาวตลอด
เออหนาวตลอดมีหมอกตลอดเลย
แม่น แม่ก็ยังต้นเท่าไหร่แล้ว เราซื้อเท่าใดวะ
ต้นยางวะ
ต้นหนึ่งหกพัน
เจ็ดพันหกพันเจ็ดพัน
หกพัน เท่าใด ซาวบาทอะ ประมาณซาวบาทบ่ บ่แม่นติ
เอา
<laughs>
บาทหนึ่งเจ็ดเจ็ดร้อยหกเจ็ดสี่สองสี่
อืม ประมาณเท่าใดอ้าย <laughs> ไล่เงินบาทบ่เป็น <laughs> ติดตามตั้งแต่สาวครูยังเป็นครูสอนนักเรียนอยู่
มันเจ็ดร้อยบ่เป็นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้น้องของขวัญจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ว้าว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 
ขอบคุณค่ะ น้องของขวัญมักเจ็บมักเป็นตลอดตั้งแต่เกิดจนฮอดเดี๋ยวนี้ มักเป็นตุ่มเพราะว่าเพิ่นหั้นแพ้อากาศเนาะทุกคน อากาศร้อนยามใดแล้วก็ออกผื่นแบบบ่รู้ตัวเลย แล้วก็คันเกาตลอด ก็เลยพาไปโรงหมอ
มาข้างดงครับ
อยู่ไทยเนาะ ให้เพิ่นกวดว่าเพิ่นแพ้หยังแท้นะ แล้วกวดแล้วหมอไทยเพิ่นว่า
แพ้อากาศ
แพ้อากาศ แล้วก็แพ้ฝุ่น
แพ้ฝุ่น
แพ้ขนแมวเนาะทุกคน
ไอ้ ไอ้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 
ก็เลยว่าพยายามหลีกเลี่ยงเนาะ ตัวที่ว่าแพ้ แต่ว่าแพ้อากาศนี่เราหลีกเลี่ยงบ่ได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว มีแต่ว่าเราจะรับมือแนวใดกับมันเนาะ ติดตามอหย่างก็ขอให้น้องของขวัญมิ อ๋ออ่านแล้ว อยู่สกสกลนครฝนกำลังตกเด้อ
อันนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มแล้วอยู่เนี่ยก็แบบฟ้ามืดมาเลย
เอาไปไปไปเอากลับเฮือนละกลับเฮือนละ
ฟ้ามืดครึ้มแล้ว
เออโอเค
เริ่มมืดมาแล้ว มาให้กำลังใจค่ะ
ตัว
ขอบคุณค่ะ
ตัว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  ตัวตัว
<laughs> โดนๆออกมาเทื่อนึง
เฮ้ยฝนสิมาแล้วมืดแล้ว
ย่าน เอฟ ซี สิลืม
อืมอ่าไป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 อ่ามามามา
สิกลับแล้วบ่ ไลฟ์กลับเลยเนาะ
บ่เออ ไปไป
บอนที่เราสร้างเรือนใหม่กับเรือนเก่าเนี่ยน่าจะไกลอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยเมตร
ประมาณ ร้อยเมตรเนาะทุกคน ก็เลยว่าต้องได้ย่างกลับ
ร้อยเมตรร้อยปลายร้อยเมตร
ขอให้น้องของขวัญหายไวนะครับ ขอบคุณค่ะ ว่าฮอดปีแล้วน่าจะภูมิต้านทานน่าจะแข็งแรงมาหน่อยนึง
ลูกที่เอายังลูกที่เอายัง เก็บไปซา
เฮ้อเอาอันนี้แม่ เอาคันห่ม
เก็บไปซาดมบ่ เอาขึ้นโฮมลุกขึ้นโฮม
คันห่มมันมักสุด ของขวัญ
ไอ้ยาปินมาเบิ่งบรรยากาศตรงนี้ ปินกล้อง ครับ
โอเค นี่บรรยากาศ อยู่นี่
มืดแล้ว ตะเวนตกดินแล้ว
เริ่มมืดมาแล้ว
น้องก่อนเอาลองบายบายจักบาทน้องก่อน
บ๊ายบายแม่ลูก
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซีแม่
นี่บ่ฟังความเนี่ย ไป
เริ่มดื้อแล้ว อยากกินนมแล้ว ว่าสิตัดนมอยู่ สิออกนมอยู่ แต่ว่า ยังเจ็บออกๆแอกๆอยู่ก็เลยบ่กล้าออกนมเทื่อเนาะ
นี่เห็นบ่เขาเปฟื้นแบบนั้นเด้ พี่สาวสามคนไปเปฟื้นกลับมา
แม่ตุลีกับเอื้อยกกไป ไปตัดฟืน ไปแบกฟืนกลับมา
อืม แล้วก็
อุ้ย
พี่สาวของมิสู้เด้ พี่สาวของมิสู้ก็มาอยู่นี่
ยา
น้องขวัญ
บ๊ายบายแม่ลูก
นี่ปะไอ้ยา
บ๊ายบาย
ไอ้ยา
บ๊ายบายแม่ <laughs> เห็นว่าอันเนี้ยก็คน
พี่น้องนี่มันหู้หมด
ในเฮือนแล้ว นี่เขาเจ้าไปตัดฟืนกลับมา
เออ เออ เออ
ไป กลับกลับกลับ
เออตะตะตะ บาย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 เอาบายบายทั้งนี้เอาบายบายกล้องบายบาย
ต้นยางหรือยัง ใส่ ใส่ปุ๋ยบ้างนะจะได้โตเร็ว
เออปีนี้แล้วแล้วนั่นก่อน แล้วแล้วเข้าแล้วน้ำแล้วก็ที่ได้อันนั้นแหละที่จะขุด ขุดเส้นทางอีก
น้องของขวัญกินนมแม่เปล่า ใช่ค่ะ กินนมแม่ตั้งแต่เด็กจนฮอดหนึ่งปีปลายแล้วเดี๋ยวนี้หนึ่งปีกับสามมื้อแล้ว ว่าสิให้ออกนมแล้วก็ให้กินนมนมเสริม แต่ว่าตอนนี้คือเราเจ็บแล้วก็ไห้คักตลอดนะ เบิ่งเส้นทางทุกคน เส้นทางบ้านข้อยเป็นจั่งนี้ อยากออกเที่ยวแล้วน้องของขวัญใช่ อยากไปเที่ยวแล้ว แต่ว่าลูกยังเล็กอยู่
อีกปีหนึ่งก่อน รอให้มันได้สองขวบ
สองขวบนี่น่าจะทน
อืมให้น้องของขวัญได้สองปีก่อน
น่าจะออกไปไสก็บ่ยากแล้วเนาะ
ไปไปเที่ยว เพราะว่าภูมิต้านทานยังบ่แข็งแรงแล้วก็มันกระทบกระเทือนบ่
แม่นเคลื่อน
เส้นทางบ่คือเมืองไทยเด้
แม่น
เป็นอันนี้
คือไปเมืองไทยกลับมาก็ฮอบนี้ก็ไปกลับแล้วแล้วก็โอ้โฮยี่สิบสี่ชั่วโมงเดินทางหั้นนะก็เลยว่า รู้สึกว่าอิหยังก็บ่โอเคปานใดเพราะว่าน้องของขวัญจนจ่อยเลยนะ จนว่าไห้ตลอด นี่เส้นทาง ยามฝนน่ะโอ้โฮ <laughs> อยู่ยากเด้อทุกคน ออกจากเรือนน่ะ มีแต่ดินมาติด บ้าน เสร็จยังคำสี อยากดูครับ ยังไม่เสร็จค่ะ อีกสองเดือนน่าจะเข้าไปอยู่ ตุลาเล่นเล่นกับ เออ <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยกำลังเล่นอยู่ <laughs> ไป ไปไปไป
ครับก่อน โอ้ยการคนอะไร
<laughs> คือสิฝน
ใช่คนละ
คืนนี้นะฝนแน่นอนแหล้วเนาะ
ในสร้างในสร้าง ในสร้างมาเฮ็ดบ้านได้ปีหนึ่งแล้วยังบ่แล้วปีหนึ่งแล้ว
<laughs> เพิ่นเฮ็ดละเอียดแต่ว่าช้าช้าสุดสุด
เออ คนเดียวเนาะคนเดียวแล้วก็ มันตั้งซาก
สิจบไลฟ์แล้วเด้อทุกคน
เบิ่งพุ่นเบิ่งไหมโคตรงามพุ่น
จากนี้เบิ่งเพื่อนของเรา
โอ้สวยงามเบิ่งไหม
เอาเนาะ
สวยงาม ท้องฟ้าโอ้
กำลังมืดครึ้มมา
คือสวยแท้ ท้องฟ้าสวยงาม
ฝนตกไหมครับคำศรี ยังไม่ตก
ใกล้ๆแล้วฟ้าร้องอยู่
ใกล้ละ ติดตามตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หวังว่าสิบ่หายสิสิบ่จักไปไส
จนกว่า <laughs> เฮาอิหยังก็
จนกว่าให้น้องของขวัญโต
แม่นให้น้องของขวัญสืบต่อ
<laughs> โอเคทุกคนเฮาไทยแบบว่านานๆที มาอัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้เบิ่งกัน หานี่น้องของขวัญเอา
บ๊ายบายแม่บ๊ายบายบ๊ายบายสิลาไปก่อนเด้อแม่
บ๊ายบายไหมลูกบ๊ายบายไหม เอาบ๊ายบายป้าๆลุงๆก่อนไว้ เอาบ๊ายบายป้าๆลุงๆก่อน
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
อืม
อืม
เอาเอาเอา
มักของขวัญ
โอเคทุกคน อ่าซี ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะได้ไว้ไว้มีเวลาแล้วซีมาอีกสสวัสดีเนาะคิดถึงน้องของขวัญค่ะ ขอบคุณเด้อขอบคุณ หมาเพิ่งเสียไปเนาะถ้าเบิ่งติดตามเฮาไปไปฟังอยู่พูนอยู่ใกล้ๆบ้านใหม่ของเฮาเนาะ เสียไปแล้ว ไอ้สวนเสียแล้วเนาะ เป็นหมาวอติดติดเสื้อแล้วก็เสีย โอเคทุกคนประมาณนี้เด้อ เฮาสิจบไลฟ์แล้ว